ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่อง Bao rin อีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศถนนหนทางนะครับ ถนน นพรัตน์นะครับหรือว่าถนนบางนาตราด ตอนนี้ผมอยู่ที่ อมตะนครนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ จะขึ้นทางด่วน บูรพาวิถีนะครับนี่ ก็ไม่ได้มาธุระอะไรนะครับก็คือเป็นวันหยุดนะครับก็เลยนั่งรถขับรถมาเรื่อยนะครับ จากพระราม2มา ชลบุรีนะครับลงทางด่วนบูรพาแล้วก็ จะย้อนกลับไปนะครับ ก็มารีวิวพาทุกคนเที่ยวนะครับวันนี้ ตอนขามาจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า วิ่งหันหน้าสู่แสงอาทิตย์ตลอดทางเลยนะครับมัน ภาพมันมืดนะครับ ก็เป็นช่วงวันหยุดนะครับวันหยุด ยาวนะครับ 3-4 วันก็ จะไม่ได้เสียค่าผ่านทางนะครับก็คือเป็นนโยบายนะครับของการทางพิเศษ ช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงวันหยุด ราชการนะครับเขาจะ ไม่เก็บค่าผ่านทางนะครับ ปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับทางด่วน บูรพาวิถีนะครับ หรือว่า ทางพิเศษนี่แหละครับ ผมจะจับเวลานะครับตอนนี้ผมขึ้นมา เวลาก็ 8 โมงนะครับ45 นาทีนะครับ ว่าไปถึงแยก ตรงห้างอีเกียนะครับตรงที่จะไปพระราม2กับบางปะอินนะครับมันจะใช้เวลา ประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็วิ่งอยู่ประมาณ 80-90 นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือทางด่วน บูรพาวิถีนะครับ จากชลบุรีเข้ากรุงเทพ เดี๋ยวมา อ่านประวัติให้ฟังสักหน่อยนะครับว่าการก่อสร้าง ตั้งแต่เมื่อไหร่ เสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ สำหรับ ทางพิเศษบูรพาวิถีนะครับ หรือทางด่วน 4 นะครับ เป็น ทางพิเศษนะครับ ดำเนินการโดย การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ เปิดให้บริการ ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนนะครับ 2541 แล้วก็เปิดให้บริการตลอดสายอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ 2543 มีจุดเริ่มต้นนะครับที่เขตบางนากรุงเทพมหานคร สิ้นสุดที่อำเภอเมืองชลบุรีนะครับจังหวัดชลบุรี ระยะทางก็ 55 กิโลเมตรนะครับจาก บางนานะครับ หรือว่าจากกรุงเทพนั่นแหละมาชลบุรี เป็นทางยกระดับนะครับขนาด 6 ช่องจราจร ก็วิ่งกันฝั่งละ 3 นะครับนี่ ซ้อนอยู่บน ถนนนะครับนพรัตน์นะครับข้างล่างนะครับก็จะเป็นถนนนพรัตน์หรือว่า ถนนบางนาตราดนะครับ ก็เป็นทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลข 34 นะครับสำหรับถนนนพรัตน์ เป็นทางพิเศษนะครับเชื่อมการคมนาคมขนส่งครับระหว่างกรุงเทพมหานคร กับพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกนะครับ และในช่วงเทศกาลนะครับวันหยุดยาวทาง พิเศษนะครับบูรพาวิถีก็จะ ยกเว้นนะครับค่าผ่านทาง ได้แก่เทศกาลปีใหม่ หรือสงกรานต์นะครับ หรือว่า ตามที่รัฐบาลกำหนดให้นะครับ วันนี้อาจจะดูกันยาวๆนะครับ ดูกันไปจน น่าจะ หลายนาทีอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะมีตัด มีต่อมากนะครับถ้าถ่ายตลอดทางก็คงจะ เมมโมรีเต็มนะครับ ก็จะถ่ายเป็นช่วงๆไปนะครับ ก็ถือว่ารถไม่เยอะนะครับวิ่งกันสบายเลยนะครับเช้าวันอาทิตย์วันนี้ ผมเองก็ขับ รถออกนะครับยามเช้าวันอาทิตย์นะครับก็มารีวิวตาม สายต่างๆนะครับสำหรับเส้นทางนี้ก็มีเพื่อนๆพี่น้อง ขอไว้นานแล้วนะครับอยากจะให้รีวิว สาย บูรพานะครับไปจนถึงจากพระราม 2ไปชลบุรีเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงจากแยกพระราม 2ไปจนถึง บางขุนเทียนนะครับผมจะให้ดูกันเป็น คลิปที่2นะครับจะจบจากคลิปนี้แล้วก็จะให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าทำเป็น คลิปเดียวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ สำหรับฝั่งซ้ายนะครับข้างหน้านี้นะครับจะเป็นเส้นทางกรุงเทพชลบุรีสายใหม่นะครับ บางวัวนะครับ เป็นทางออกนะครับ ผมเองก็ไม่เคยวิ่งนะครับเส้น กรุงเทพสายใหม่นะครับ ผมก็วิ่งอยู่ เส้นนี้นะครับบางทีก็วิ่งข้างล่างบางทีก็วิ่งข้างบน ก็พานั่งรถเที่ยวกันนะครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะครับในกรุงเทพ ต้องบอกว่าตกกันเกือบเช้าเลยนะครับสำหรับฝน เมื่อวานนี้ก็ตกกันหนักเลยนะครับในกรุงเทพ บางนานะครับตรงไปนะครับ ก็วิ่งขวาตรงไปเรื่อยๆนะครับบางนา ต้องบอกว่าวิ่งกันอีกหลายกิโลนะครับ เพราะว่าระยะทางจาก อำเภอเมืองชลบุรีนะครับตรงอมตะนครนะครับผมขึ้นตรงนั้น ไปจนถึงสี่แยกบางนานะครับ ก็น่าจะ55กิโลเมตรนะครับ ก็ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทริปนี้ ก็นานๆทีนะครับจะได้ ออกมาไกลขนาดนี้นะครับผมเองก็เคยรีวิวแต่ แถว ใกล้ๆบ้านนะครับแถวในเมืองนะครับแถว ใจกลางกรุงเทพนะครับวันนี้ก็วิ่งออกมาทาง ภาคตะวันออกเลยนะครับชลบุรี ต้องบอกว่าวิ่งกันแบบ ชิวๆกันเลยนะครับ รถก็ทั้งฝั่งขาเข้าขาออกนะครับก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าฝั่งขาออกนี่จะมีรถวิ่งกัน มากกว่าฝั่งนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นวิวด้านข้างสักเท่าไหร่นะครับก็ เห็นแต่ท้องฟ้ากับถนนนะครับ เหมือนกับเราวิ่งอยู่ บนท้องฟ้าเลยนะครับถนนลอยฟ้าก็ว่าได้นะครับ ดูรถบรรทุกนะครับดูรถ10ล้อรถพ่วงไปด้วยกัน บรรยากาศยามเช้านะครับถนน ทางด่วนบูรพานะครับ ที่รถวิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ มุ่งหน้าไป กรุงเทพนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องหลายท่านนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ไม่ค่อยได้มีโอกาส เข้ามาเที่ยวในเมืองหลวงนะครับหรือว่าแถว ถนนออกจากกรุงเทพนะครับไปยังต่างจังหวัด ผมเองก็พยายามนะครับจะ นำมาเสนอให้ได้ดูกัน อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับตามคำขอนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงวันหยุดนะครับเห็น บางคนก็บอกว่าหยุดถึงวันจันทร์ก็มีนะครับ ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าหยุด เนื่องในโอกาสอะไรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำงานบริษัทนะครับผมก็ทำเองอยู่ กับบ้านนะครับ เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ รู้อย่างเดียวคือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนถนนบางนาตราดนะครับก็เป็นถนนที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะครับสายเดียวกันนะครับกับ ถนนนพรัตน์นะครับทีนี้ เป็นเส้นทางที่แยกออกมาจากถนนสุขุมวิทนะครับตรงสี่แยกบางนานะครับ ไปบรรจบกับถนนสุขุมวิทอีกนะครับตรง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เลยกลายเป็นชื่อของถนนนพรัตน์นะครับหรือว่าถนนบางนาตราด น่าจะประมาณนั้นนะครับ ต้องบอกว่าดูกันแบบเพลินๆนะครับ เหมือนกับว่าได้นั่งรถไปด้วยกันนะครับกับ Bao rin ถือว่าจากชลบุรีเข้ามากรุงเทพเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับบางบ่อ น่าจะเข้าเขตจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ ส่วนบางนาก็ยังชิดขวานะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับ บางบ่อก็จะ ห่างออกอีก1 กิโลเมตรนะครับ สำหรับ พื้นที่ขึ้นชื่อนะครับของปลาสลิดนะครับบางบ่อ นะครับบางบ่อก็ออกซ้ายนะครับ บางนาดาวคะนองนะครับรามอินทราดินแดงนะครับก็จะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ ก็บรรยากาศยามเช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ก็ถือว่า ท้องฟ้าก็อาจจะไม่สดใสเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับว่ายัง มีเมฆบางๆอยู่นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่ก็ยังมีฝนตกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่อง Bao rin มาตลอดนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาดูใหม่ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็จะได้นำมาให้ดูกันเป็นประจำนะครับ นี่คือถนนในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวนี้หลายๆภาคนะครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับถนนหนทางก็ รู้สึกว่าจะสะดวกสบายกันไปหมดแล้วนะครับ ส่วนทางภาคอีสานนะครับบ้านผมก็ มีสร้างมอเตอร์เวย์เหมือนกันนะครับสายบางปะอินโคราช ยังไม่รู้ว่าใกล้เสร็จยังนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงจะ ได้รีวิวให้ได้ดูกันนะครับ สำหรับเส้นทางสู่ภาคอีสานนะครับ วันนี้ก็เป็นเส้นทาง สู่ภาคตะวันออกนะครับ กรุงเทพชล ก็พูดคุยกันไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวนะครับ อาจจะ พูดบ้างหยุดบ้างนะครับนี่ครับโรงพยาบาลบางนานะครับบางนา2นะครับฝั่งซ้าย ดูกันเพลินๆนะครับดูกันแบบยาวๆสำหรับ วันนี้นะครับเช้าวันอาทิตย์ ก็คงจะเข้ามาในเขตบางนาแล้วนะครับ สำหรับ เส้นทางที่ไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับก็น่าจะเลยมาแล้วนะครับทางออก สนามบินอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็มีรถขนรถนะครับรถใหม่ ปริมาณรถนะครับก็ยังวิ่งกันสบายนะครับถือว่าขาเข้านี่ รถน้อยจริงๆนะครับ ผมนี่วิ่งกันแบบชิวๆเลยนะครับ ถ้าเราวิ่งเร็วเราก็ต้องระวังกล้องด้วยนะครับก็จะ มีกล้องตรวจจับความเร็วนะครับเดี๋ยวจะมีจดหมายไปถึงบ้านนะครับ ผมเองก็ตั้งแต่รีวิว คลิปให้ ทุกคนได้ดูนะครับก็มีจดหมายไปถึงบ้านแล้ว หลายฉบับนะครับ เกี่ยวกับการจราจรนะครับที่เราขับรถ อาจจะส่วนมากจะเป็นความเร็วนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ ประมาณ90 กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมง อ๋อนี่ครับทางออกสนามบินสุวรรณภูมินะครับตรงนี้ ผมนึกว่าเลยมาแล้วนะครับ ออกซ้ายนะครับก็จะวนขวานะครับไปเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ ทางออกข้างหน้านะครับ ประมาณ1 กิโลนะครับ ส่วนบางนานะครับดาวคะนอง รามอินทรานะครับดินแดงก็จะวิ่งขวาตรงไปเรื่อยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นทางออกนะครับบางพลีนะครับลาดกระบัง ออกซ้ายนะครับ บางนาดาวคะนองก็วิ่งขวาตรงไปอีกนะครับ พระรามสองก็เหมือนกันนะครับยังไม่ถึงทางออกนะครับ มาบางบ่อแล้วก็มาบางพลีนะครับ ลาดกระบัง ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะครับสำหรับไปทางถนนพระรามสอง พระรามสองสุขุมวิท ศรีนครินทร์นะครับก็จะไปทางเดียวกัน จริงๆผมก็จะไปนู่นนะครับไปพระรามสองนะครับ ข้ามสะพานกาญจนานะครับ แล้วก็จะ ลงไปที่ถนนสุขสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวก็จะมีให้ดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเอามาลงในคลิปเดียวนี่ผมบอกว่าต้อง ยาวมากเลยนะครับอาจจะ เกือบชั่วโมงเลยนะครับก็ให้ดูกันเป็น คลิปไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึงตรงทางออกพระรามสองนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ทางแยกออกแล้วนะครับ แยกซ้ายก็จะไปพระรามสองนะครับ ส่วนบางนาก็ตรงไปนะครับ พระรามสองบางปะอินนะครับจะออกซ้ายนะครับตรงนี้ แยกไปคนละทางนะครับระหว่างบางนากับพระรามสองแล้วก็บางปะอินนะครับ จะแยกกันไปคนละทางนะครับนี่ บางปะอินกับพระรามสองออกมาทางนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้น คนที่จะไปพระรามสองก็ชิดซ้ายนะครับ หนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็ บางปะอินก็วิ่ง3ช่องทางขวานะครับ ก็ไม่ได้จ่ายค่าผ่านทางนะครับก็ถือว่าใช้บริการฟรีแต่วันนี้ก็ไม่ได้เสีย ก็เสียแต่ค่าน้ำมันอย่างเดียวนะครับวันนี้ มาออกตรงห้างนะครับ ห้างอีเกียนะครับตรงนี้ ออกไปทางพระราม2นะครับ นี่ครับก็จะถ้าเราไปทางพระราม2เราก็จะจ่ายค่าทางด่วนอีกทีหนึ่งนะครับมารับบัตรตรงนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ช่อง Bao Rin นะครับ เอาไว้เจอกัน ใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ